สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ตื่นกันหรือยังคะเด็กๆค่ะอ่าตื่นแล้วนะคะ อย่าลืมอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะทำกิจวัตรประจำวันส่วนตัวนะคะ ตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมรับประทานอาหารเช้าด้วยนะคะ อาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ทานนมด้วยนะคะ ทานผักด้วยนะลูกนะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมดสองเล่มนะคะ เล่มแรกหนังสืออ่าน Hello Two ส่วนเล่มที่สองนะคะ หนังสือ Standard เอ บี ซี เล่มที่หนึ่ง เด็กๆเตรียมสองเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ หนังสืออ่าน Hello Two เล่มสองนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบแปดกับหน้าสิบเก้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านคำศัพท์ในหมวดตัวอักษรตัว O กับตัว P เห็นไหมคะ ตัว O กับตัว P อ้าวเด็กๆดูที่ตัว O ก่อนนะคะ ถ้าเป็น O สีส้มตัวนี้นะคะคือ O พิมพ์ใหญ่และ O ที่อยู่ข้างหลังสีดำคือ O พิมพ์เล็กเห็นไหมคะอ้าวเด็กๆมาดูที่คำแรกนะคะ เด็กๆเห็นหลอดสีส้มไหมคะ สะกดตามคุณครูเลยนะคะ O R A N G E orange สีส้ม ต่อมานะคะเด็กๆมาดูที่ ปลาหมึก เห็นปลาหมึกไหมคะอ่ะสะกดตามคุณครูนะคะ O C T O P U S octopus อีกรอบนะคะ O C T O P U S octopus อ่าแปลว่าหมึกยักษ์นะคะ หมึกยักษ์ ต่อไปมาดูที่นกกระจอกเทศนะคะ เห็นนกกระจอกเทศไหมคะ สะกดตามคุณครูค่ะ O S T R I C H ostrich นกกระจอกเทศ ต่อมานะคะเด็กๆมาดูที่ตัว P เห็น P สีชมพูไหมคะ ตัวนี้เป็น P พิมพ์ใหญ่นะคะ และ P ที่อยู่ข้างหลังสีดำเป็นตัว P พิมพ์เล็ก มาดูที่ภาพแรก พูดพร้อมกันเด็กๆเห็นภาพหมูไหมคะอ่ะพูดพร้อมกันนะลูก P I G pig หมู ต่อมามาดูที่สีหลอดสีชมพูนะคะ สะกดพร้อมกันลูก P I N K pink สีชมพู ต่อมามาดูที่หลอดสีม่วงค่ะ พูดพร้อมกันลูก P U R P L E purple สีม่วง อ่าเด็กๆอย่าลืมไปอ่านทบทวนกันด้วยนะลูกนะ คราวนี้ต่อมา เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ Standard เอ บี ซี เล่มที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆเตรียมหยิบกันขึ้นมาเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ อ่ะไปดูที่คำศัพท์แรกค่ะ เด็กๆเห็นภาพค้างคาวไหมคะ อ่ะดูที่ตัว B พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ พูดตามคุณครูค่ะ B A T bat ค้างคาว B พิมพ์เล็กก็เหมือนกันลูก ตัว B พิมพ์เล็กนะคะ พูดพร้อมกันลูก B A T bat ค้างคาว ต่อมาเด็กๆมาดูที่เตียงนอนนะคะอ่าเตียงนอนนะคะ มาดูที่ตัว B พิมพ์ใหญ่ เห็นไหมคะ พูดพร้อมคุณครูค่ะ B E D bed เตียงนอน B พิมพ์เล็กก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ พูดพร้อมกันค่ะ B E D bed เตียงนอน ต่อมามาดูที่ภาพระฆังนะคะอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูเลยค่ะ มาดูที่ P B พิมพ์ใหญ่กันก่อนนะคะ พูดพร้อมกันลูก B E L L bell ระฆัง ต่อมามาดูที่ B พิมพ์เล็กนะคะ พูดพร้อมกันอีกครั้งค่ะ B E L L bell ระฆัง ต่อมามาดูที่ภาพกล่องนะคะ เด็กๆเห็นกล่องไหมคะอ่ะเด็กๆดูที่ B พิมพ์ใหญ่กันก่อนนะคะ พูดพร้อมคุณครูค่ะ B O X box กล่อง มาดูที่ B พิมพ์เล็กกันบ้างนะคะ พูดพร้อมกันลูก B O X box กล่อง คราวนี้เดี๋ยวเด็กๆเปิดนะคะ หนังสือไปที่หน้า สี่สิบหก นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สี่สิบหก มี สี่นำหก หน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆอ่านทบทวนนะคะ ทบทวนคำศัพท์ที่เราได้อ่านกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งครั้ง เด็กๆดูที่ภาพค้างคาวก่อนภาพแรกเห็นไหมคะ พูดพร้อมกันค่ะ B A T bat ค้างคาว ต่อมามาดูภาพที่สองเป็นภาพเตียงนอนนะลูก อ่ะพูดพร้อมกันลูก B E D bed เตียงนอน ต่อมานะคะมาดูที่ภาพระฆังเห็นไหมลูก อ่ะพูดพร้อมกันลูก B E L L bell ระฆัง และสุดท้ายนะคะเป็นภาพกล่องหนูเห็นกล่องไหมคะ อ่ะพูดพร้อมกันเลย B O X box กล่อง เด็กๆอย่าลืมไปอ่านทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วก่อนที่ เราจะลากันไปนะคะ คุณครูมีคำศัพท์ตัวเลขนะคะ ตั้งแต่เลข สิบเอ็ด ถึงเลข ยี่สิบ มาสอนเด็กๆ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ กันก่อน เด็กๆหลายคนทราบแล้วอ่ะเด็กๆชูมือแล้วทำตามคุณครูเลยค่ะ one เด็กๆชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว one two สองนิ้วนะคะ ต่อไปดีดนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว three ต่อไปค่ะ กางออกมาอีกนิ้วหนึ่งสี่นิ้วแล้วนะคะ four ห้านิ้ว five คราวนี้ใช้อีกหนึ่งมือค่ะอ่ะ เด็กๆชูขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วนะคะ six seven eight nine nine เก้านิ้วนะ ten เป็นสิบอ่ะเอาใหม่อีกรอบค่ะ one two three four five six seven eight nine ten สิบแล้วใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เลยนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะ เด็กๆเห็นผลไม้ไหมคะอ่ะผลไม้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ผลนะคะ คราวนี้เราจะมาดูคำศัพท์กันนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ eleven eleven แปลว่า สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด มีตัวเลข เด็กๆเห็นไหมคะ มีหนึ่ง นำ หนึ่ง eleven สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ อ่าเด็กๆเห็นผลไม้ไหมคะ เห็นมะเขือเทศไหมเอ่ย อ่าเด็กๆนับได้เท่าไหร่ลูก ได้สิบสองใช่ไหมคะ สิบสองมีหนึ่งนำสองใช่ไหมลูก อ่ะพูดตามคุณครูนะคะ twelve twelve แปลว่าสิบสอง ต่อไปนะคะ อ่าเด็กๆดูเชอรี่ เด็กๆลองนับซิมีกี่ผลลูก อ่าสิบสามผลใช่ไหมคะ สิบสามมีหนึ่งนำสามเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ thirteen thirteen แปลว่าสิบสาม ต่อไปนะคะ เด็กๆลองนับภาพสิลูกมีเท่าไหร่ลูก อ่า หลายคนนับแล้วได้สิบสี่ใช่ไหมคะ สิบสี่มีหนึ่งนำสี่ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ fourteen fourteen แปลว่าสิบสี่ ต่อไปนะคะเด็กๆดูสิบห้านะคะในรูปนะคะจะมีจำนวนทั้งหมดสิบห้านะคะสิบห้ามีหนึ่ง นำห้าใช่ไหมคะอ่าเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ fifteen fifteen แปลว่าสิบห้า ต่อไปนะคะเด็กๆดูนะคะผลไม้นับแล้วมีจำนวนเท่ากับสิบหกนะคะสิบหกมีหนึ่งนำหกเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ sixteen sixteen แปลว่าสิบ หก ต่อไปเลยนะคะ อ่าเด็กๆดู อ่าแคนตาลูปนะคะอ่านับจำนวนได้ทั้งหมดได้สิบเจ็ดเห็นไหมคะสิบเจ็ดมีหนึ่งนำเจ็ดนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ seventeen seventeen แปลว่าสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะลูก สิบแปดเห็นไหมคะอ่ะเด็กๆดูจำนวนมะม่วงนะคะมะม่วงมีทั้งหมดสิบแปดผลสิบแปดมีหนึ่งนำแปดใช่ไหมคะอ่ะพูดตามคุณครูค่ะ eighteen eighteen แปลว่าสิบแปด ต่อไปนะคะเด็กๆมาดู สิบเก้านะคะเด็กๆสังเกตนะจะมีภาพฟักทองสิบเก้า ผลนะคะสิบเก้าลูกนั่นเองนะคะสิบเก้ามีหนึ่งนำเก้าเห็นไหมคะอ่ะพูดตามคุณครูค่ะ nineteen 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 แปลว่าสิบเก้านะคะและสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆดูภาพเชอรี่นะอ่ะนับได้ยี่สิบ ผลใช่ไหมคะยี่สิบลูกอ่ะยี่สิบมีสองนำศูนย์เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ twenty twenty แปลว่ายี่สิบนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านกันนะคะทบทวนนะคะคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพของร่างกายด้วยนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะลูกแล้วก็หมั่นออกกำลังกายด้วยคุณครูเป็นห่วงนะคะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะลูกคุณครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ